สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันเสาร์เนาะจ้า ที่ 22 มิถุนายน 2567 เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเก็บบักฟักแฟงเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นแปลงที่ปลูกไว้อยู่ข้างบ้านเนาะจ้า นี่หน่วยกำลังงามเนาะจ้าพี่น้อง ถืกฝนหน่วยกะดกดีอยู่เนาะจ้า มีหน่วยน้อยซ้อนขึ้นมาให้ได้เก็บรุ่นต่อไปหลายอยู่เนาะจ้า มื้อนี้ก็เป็นการเก็บครั้งแรกจ้าพี่น้อง ก็มีหน่วยใหญ่พอเก็บหลายหน่วยอยู่เนาะจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวก่อนสิเก็บก็สิพาพี่พาน้องย่างเลาะชมก่อนเนาะจ้า หน่วยประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้อง ที่เฮาเก็บขายนี่เนาะจ้า ที่กำลังถ่ายให้เบิ่ง อันนี้เป็นแปลงที่ปลูกใหม่เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เก็บเป็นมื้อแรกเนาะจ้า ก็สิบ่ได้หลายปานใดดอกจ้าพี่น้อง เพราะว่าก็เก็บครั้งแรกเนาะจ้า ก็เลือกเอาหน่วยใหญ่มันออกไปก่อน เก็บหน่วยใหญ่ออกเนาะจ้าพี่น้อง เพื่อให้หน่วยน้อยที่กำลังเกิดขึ้นใหม่นั้นใหญ่ขึ้นมา ซ้อนกันขึ้นมาเนาะจ้า คันบ่เก็บหน่วยใหญ่ออก หน่วยน้อยก็สิบ่เจริญเติบโตเนาะจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า ก็บ่หลายปานใดจ้าพี่น้อง ก็ปลูกไว้ใส่คากไว้แบบนี้เนาะจ้า เดี๋ยวก็ไปเริ่มเก็บกันเลยเนาะจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า วิธีการเฮาก็ใช้มีดตัดขั้วมันออกมาแบบนี้เนาะจ้า เก็บใส่ตะกร้าไปเนาะจ้า หน่วยส่ำนี้กำลังกินเนาะจ้าพี่น้อง เอาไปแกง เอาไปต้มจืดก็กำลังแซ่บเนาะจ้า แกงใส่ไก่ แกงใส่ปลาได้หมดเนาะจ้า นี่ก็เก็บอ่อนๆแบบนี้เนาะจ้า ช่วงนี้ผักก็งามอยู่จ้าพี่น้อง เพราะว่าฝนก็ตกมาเรื่อยๆเนาะจ้า นี่จ้า ตัดเอาแบบนี้เลยเนาะจ้า มื้อนี้สิพาไปเก็บสองป่าเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นป่าที่ปลูกใหม่เนาะจ้า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง เป็นแปลงที่ปลูกเก่า เป็นเครือเก่าเนาะจ้า อันนี้เป็นแปลงใหม่ หน่วยก็สิงาม สิตรงสิงามเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวก็สิพาเก็บแปลงนี้เสร็จก็สิพาไปเก็บอีกหม่องหนึ่งเนาะจ้า ก็ตัดเอาแบบนี้เลยเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวพาไปชมผลงานเนาะจ้า นี่เนาะจ้า หน่วยก็กำลังงามจ้านี่ หน่วยอ่อนๆเลยเนาะจ้าพี่น้อง เก็บใส่ตะกร้าแบบนี้เนาะจ้า แล้วก็สิเอาไปแพ็คถุงขายเนาะจ้า หลังจากเฮาเก็บป่านี้เสร็จเรียบร้อย บาดนี้พาไปแปลงเก่าป่าเก่าเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นฟักแฟงเครือเก่าเนาะจ้า เครือก็สิบ่งามปานใดเนาะจ้า แต่ว่าถืกฝนมาก็แตกยอดแตกดอก แล้วก็เป็นหน่วยใหม่เนาะจ้าพี่น้อง หน่วยก็สิบ่งามปานใดจ้า อันนี้เป็นบักฟักเครือเก่าเนาะจ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆจ้า แต่ว่าก็อ่อนก็แซ่บคือกันจ้าพี่น้อง แต่ว่าหน่วยก็สิบ่เหยียดบ่ตรงปานใดเนาะจ้า นี่จ้า ลักษณะหน่วยเขา อันนี้ก็ดกดีคือกันจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งจักหน่อยเนาะจ้า นี่จ้า หน่วยก็ดกดีคือกันเนาะจ้า นี่ลักษณะหน่วยก็สิแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง หน่วยก็สิบ่ค่อยงามปานใดจ้า แต่ว่ารสชาติก็ปกติเนาะจ้า ก็หวานปกติ นี่ก็เป็นผลงานแปลงเก่าเฮาเนาะจ้า ก็พอได้เก็บอยู่จ้าพี่น้อง หลังจากเก็บเสร็จเรียบร้อย บัดนี้ก็สิเอามาแพ็คถุงเนาะจ้า อันนี้เฮ็ดถุงละ 20 บาทเนาะจ้าพี่น้อง ถุงหนึ่งก็ใส่สามหน่วยสี่หน่วยเนาะจ้า แล้วแต่ขนาดของหน่วย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง หลังจากที่เฮาแพ็คแล้ว บัดนี้ก็สิเตรียมออกตลาดเนาะจ้า จั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ชื่นชอบคลิปเนาะจ้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า